แมวพันธุ์สกอตติส ขนสีเทานุ่มนิ่ม หูพับเข้าหากัน ปุกปุยอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กที่ตั้งอยู่ริมป่าใหญ่ ปุกปุยออกไปเดินเล่นในป่าทุกวัน บางครั้งก็ไปเล่นน้ำในลำธารใส บางครั้งก็ไปเก็บดอกไม้หลากสีสันในทุ่งหญ้า วันหนึ่ง ขณะที่ปุกปุยกำลังเล่นซ่อนกันอยู่ในป่า ปุกปุยก็ตัดสินใจเดินสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ ที่มันไม่เคยไป มันได้ยินเสียงน้ำไหลเบา จากที่ไกลๆ จึงเริ่มเดินตามเสียงนั้นไป เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า ปุกปุยก็พบกับลำธารเล็กๆ ที่มีน้ำใสจนเห็นปลาเล็กปลาน้อยว่ายอยู่ข้างใต้ ปุกปุยตื่นเต้นมาก จึงนั่งดูปลาเหล่านั้นด้วยความหลงไหล แต่จู่ๆ ก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ ปุกปุยหันไปมองก็พบกับกระต่ายตัวหนึ่งที่กระโดดออกมา สวัสดีเจ้าปุกปุย กระต่ายกล่าว ข้าชื่อกระต่ายน้อย ข้าเห็นเจ้าอยู่ตรงนี้คนเดียว ข้าจะพาเจ้าไปพบกับสถานที่มหัศจรรย์ในป่า เจ้าอยากไปไหม ปุกปุยลังเลเล็กน้อย แต่มันก็อยากรู้ว่ากระต่ายน้อยจะพามันไปที่ไหน จึงตอบตกลง กระต่ายน้อยยิ้มและกระโดดนำทางปุกปุยไป พวกเขาเดินลัดลัดเลาะไปตามลำธาร ผ่านทุ่งดอกไม้และป่าทึบ จนกระทั่งพวกเขามาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ต้นไม้นี้มีลำต้นที่ใหญ่โตมากจนปุกปุยต้องเงยหน้ามองขึ้นไปจนสุดสายตา และที่น่าประหลาดใจก็คือมีประตูไม้บานเล็กๆ อยู่ตรงลำต้นของต้นไม้นี้ กระต่ายน้อยกระโดดไปเคาะประตูเบายังห้าองค์ขนาดเล็กที่สร้างอยู่ในลำต้นของต้นไม้หลากหลายชน ทั้งนก กระรอก และเม่นพวกมันกำลังนั่งรออะไรบางอย่าง กระต่ายน้อยพาปุกกระปุยไปนั่งข้างๆ พวกสัตว์อื่นๆ แล้วก็พูดขึ้นว่า วันนี้เป็นวันพิเศษ เพราะเป็นวันที่พวกเราจะได้ฟังนิทานจากนกฮูกผู้ฉลาด ไม่นานนัก นกฮูกตัวใหญ่ที่มีขนสีน้ำตาลเข้มและดวงตาสีทองก็เข้ามาในห้อง ทุกคนเงียบลงทันทีเมื่อเห็นนกฮูก สวัสดีเพื่อนๆทุกคน นกฮูกกล่าวเสียงนุ่ม ข้ามีเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้ นกฮูกเริ่มเล่าเรื่องราวของป่ามหัศจรรย์ ที่มีต้นไม้ที่พูดได้ ดอกไม้ที่ร้องเพลง และสัตว์ต่างๆ ที่มีความสามารถพิเศษ ทุกคนฟังนิทานของนกฮูกด้วยความตื่นเต้นและสนุกสนาน ปุกปุยรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดึงเข้าสู่โลกของนิทานที่นกฮูกเล่ามันจินตนาการเห็นภาพของต้นไม้ที่มีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และดอกไม้ที่เต้นรำไปตามเสียงเพลง หลังจากที่นกฮูกเล่าเรื่องจบเหล่าสัตว์ป่าก็เริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่พวกเขาได้ฟัง ทุกคนดูมีความสุขขอและตื่นเต้นที่ได้มารวมตัวกันที่นี่ ปุกปุยรู้สึกอบอุ่นใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสัตว์ป่าในป่ามหัศจรรย์นี้ มันคิดว่าตัวเองโชคดีที่ได้พบกับกระต่ายน้อยและได้มาที่นี่ เมื่อเวลาผ่านไป กระต่ายน้อยก็พาปุกปุยกลับบ้านทางเดิม ปุกปุยรู้สึกมีความสุขมากที่ได้พบกับเพื่อนใหม่ และได้ฟังนิทานที่น่าตื่นเต้น มันคิดว่าจะกลับมาที่นี่อีกแน่นอนในวันพรุ่งนี้ จากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกๆเย็น ปุกปุยจะออกไปเดินเล่นในป่าอีกครั้ง มันหวังว่าจะได้พบกับกระต่ายน้อย และได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆในป่ามหัศจรรย์อีกครั้ง แม้ว่าในบางครั้งมันจะไม่ได้พบกับพวกเขา แต่มันก็ไม่เคยลืมความสุขและความอบอุ่นที่ได้รับจากการผจญภัยในครั้งนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเรียนรู้ถึงความกล้าหาญในการสำรวจสิ่งใหม่ๆ การสร้างมิตรภาพ และความสำคัญของการแบ่งปันความสุขกับเพื่อนๆแม้ในโลกที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความลึกลับและความไม่แน่นอน แต่เมื่อเราเปิดใจและกล้าเผชิญหน้า เราอาจพบกับสิ่งที่สวยงามและประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม